สวัสดีค่ะอิสาน บ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้กับพาลุยหน่อไม้ต่อเนาะค่ะหน่อไม้เฮาบ่ได้มาโดนก็หลายหลายพี่น้องหาได้หาแบบมันเลยเนาะเนาะตัดย่างมันแล้วค่ะหน่อไม้กำลังตั้งลำเนาะค่ะกำลังงามค่ะหน่อไม้ก็เกิดซ้อนขึ้นมาอยู่ค่ะมาค่ะฝากเป็นกำลังใจนะแม่เด้อค่ะไม่ก็ได้ค่ะพี่น้องปลาเพิ่นบ่ออกกับบ่แม่น อ่อนอ่อน
ครับ
อ่อนค่ะ
ปุ่นครับงามครับ
ค่ะ
นี่ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเขาไปจับเอากัน
จับครับ
มันสิหมุนลงไปเรื่อยๆเด้
ในหมุนแล้วก็นอนนี่
ได้น้ำดีเนาะ
งาม
ว่าละ
นี่ครับเห็นไหม
พุ่นนะคะ
ครับ
งามงาม
นี่กอดลงมาครับ
ค่ะ
ครับ ครับนี่งาม
งามนี่
ครับ นี่สองน้อง
โอ้
นี่มา
ออกเรื่อยๆอยู่เด้อค่ะ ไม่ว่าสิมีหน่อไม้แบบนี้เลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ติดแบบ ครับตกละ
เอาไว้ให้สองด้วยค่ะ ไม่เอาบ้อง
ตกแล้วครับ หลายเยอะกว่านี่
มีแนวกอก
เขาเริ่มคมแล้วเหรอ เริ่มคมแล้วปะ
เรื่องกัน
เริ่มคมแล้ว
เออ
ตกแล้วครับ
เริ่มคมแล้ว ไม่ได้ใส่งานโดนเนาะ โอ้ยโอ้ย ตันดีดีด้วยค่ะ ดูค่ะ
สองนะครับ สอบไหมครับพี่น้อง
พี่น้อง วันนี้เด็กกระสอบหนึ่งเนาะแล้วเนาะ สอบที่สองค่ะ ว่างานแห่งยัน ฝนตกอยู่ ฟ้ากับมา เอ้ยฝนกับมาฟ้าใครเนี่ยพอเห็นมีฟ้าทั้งสันเพ้นแล้วเนี่ยค่ะ น้องใหม่พันสีสม พันสีใดกับสีนั่น ก่ออื่นคำสมมติว่าเพิ่นขืนยาวซ้ำกันนี่กะว่าเป็นสีนี่เด้อค่ะ อันนี้ต้องเป็นพันสี เพิ่น นี่มันก็จะทิม เอามาเอาบ้องเพิ่นอีก
ไปครับ
นี่
สีอ่อนๆเนาะ สี
สีอ่อน ค่ะ หน่อต่ำมันก็ยังออกอยู่ ปีนี้หน่อไม้ค่อนข้างที่จะหมดเร็วย้อนนะ ช่วงเพิ่นออกฝนบ่มาน่ะเพิ่น
ไปแล้วไป นี่งามครับ
หน่อต่ำมันก็ยังอันนั้นเนาะ อากาศครึ้มค่ะ ยังว่าสาวเสริมก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ผู้ทั้งกันที่ว่าพี่น้องเพิ่นสั่งออเดอร์ปลามาเนาะเถอะเนาะ ฝนตกเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ว่าสาวเสริมก็ต้องไง บ่ได้ตากปลา แต่ว่าก็แจ้งพี่น้องไปอยู่ดอกค่ะ ค่ะ
งามครับ ปืดๆ แท้ละ
นี่ค่ะ ครับ ดูค่ะ งามงามค่ะพุ่นน่ะ
นี่อยู่ใกล้ๆ กันนะ
ค่ะ งามค่ะ สอง สาม
นี่สี
ค่ะ สามหน่อเลยค่ะ งาม
อยู่ไหนอยู่เด้อ ครับ
บางหน่อมุมกล้องกับเขาบ่ฮอดค่ะพี่น้อง
นี่
แหนงค่ะ
นี่ครับ งามปอครับ นี่ครับ บ่ยากครับ เหลี่ยมไว้ เออ ของแท้ครับ ฝีมือ
งามเลยครับนะ แม่นบ่เถอะ
แม่น
โอ้ย สองหน่อค่ะ นี่ค่ะ นี่ หน่วยใหญ่นี่ด้วยค่ะ
งามเนาะ
งามงาม
เพราะว่าแล่นตามไม้มาเลย
สมบูรณ์ดี เพิ่นอันเอียงก็ เพิ่นหนีบขึ้นมาส่วนสิพ้นได้ แต่ว่าหน่อสิเด้อค่ะ เพิ่นสิอัดหน่อไม้งาม เพิ่นหน่อน้อยไง ได้หลายหลายไป โอ้โห โอ้ย ค่ะ ต่อพี่น้อง ค่ะ เลาะไปเนาะค่ะ น้ำค่อยๆโค้งขึ้นไป ปากตอนขึ้นไป
ครับ พุ่น หามยามกว่า งามเลยครับน้อย
ไม้กับมือ ไม้กับมือ อ๋อ
เอา เอา เอาอีกเลยนึง ใกล้แล้วครับ จึ๊ก นี่ จนได้ครับ
จนได้ค่ะ
หน่องามนี่ครับ
นี่พี่น้อง นะ หน่อเต็มๆ ค่ะ ดู งามคัก อันนี้ไม่ได้กินแล้วค่ะ บ้องนี่ บ้องนี่เอาไปนำ อันนี้บ่ได้
บ้องเลยครับ
สองบ้อง
ค่ะ ครับ ตกมา ตกมา ตกข้างไหน จึ๊บ นั่น นั่น ตกออกนอกเลย ปุ๊บ ง่ายๆ ครับ บ่ต้องหมุนยาก ขุดซองมึงครับ
มันต้องซ้อมเพราะว่าสีหน่อไม้กับสีต้นไผ่เนาะ เข้ากันไปหมดค่ะ
นี่ครับ ค่ะ นี่แล้ว เอาหนึ่ง ปึ๊บ เอาจนได้ครับ
ยังบ่เข้าคักค่ะ มันยังบ่ได้ใส่งานมาดู
ครับ นี่หมดแล้วผม
ดูค่ะ
ครับ เอาวะ เขาแล้วตัวนี้กึกละ
เขาแล้ว เริ่มกัวกัวละ
เดี๋ยวนอนหนึ่งใกล้ๆ
ไม่ค่ะ
นี่
ค่ะ
ครับ งาม
ก๋วยเตี๋ยวดิ มันได้น้อยเอา ก๋วยเตี๋ยวเต็มกระสอบ เนี่ยอ่อนๆ เด้อพี่น้อง มันเป็นแหนงเนาะค่ะ มันก็เลยสูง ที่จริงมันหัวตะโป้งนั่นน่ะ มันไปโป้งอยู่เนาะ ที่ว่าเขาตัดไปหั่นน่ะ เนาะ ไปค่ะ
ขึ้นมาแล้วรอบนี้ นั่นครับ
อ่อนๆ ค่ะ
ครับ เอานี่ต้อง
ขอนี้เนาะ ขอต้องเอามัน เนี่ย เนี่ย มันอ่อน
งามดีครับ
ค่ะ
ครับ ไป ได้ก็
แหงขอตรงนี้ เพราะว่ามันใส่งานได้เนาะค่ะ เนี่ยกินได้แล้วเนี่ยอ่อนๆ เห็นปะ ค่ะ
ครับ
กระโปรงก็มีหลายอยู่ ตรงเนาะ นะคะ
นี่
ค่ะ อยู่ เสีย ดูค่ะ
ครับ
งามเนาะ
ครับ นี่ ได้ปะ หมุนนี่ก็พี่น้อง ว่าสิได้เนาะ แต่ละหน่อ ถึงปะ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวกวางเคลียร์กันเถอะ ลงไปกลางเลย เออ
ค่ะ
ครับ ไป หมุนไปพี่น้อง มื่นเพิ่นมื่น ถอดถุงมือแล้วบัดนี้เนาะ มาใส่เลยบ่ งานมันเป็นได้ครับ นี่ ครับ นี่
ค่ะ งาม
นี่ครับ
นะคะ
ครับ นี่
งามเนาะ นอนงามค่ะ นี่ก็นะ ถอดถุงมือก่อน ถุงมือมืดมัน ถุงมืออัน ถุงมือคู่ใจหมดละค่ะ ป้าดงป้าเพิ่นส่งมาให้แต่อเมริกา หมดละ ได้ไปนำมันหายไปนำ ทั้งขาดนำเนาะ เฮาก็บุกบั่นค่ะ อันนั้นใส่ดีดี หนา ค่ะ โอ้ สิเต็มกระสอบเลย แต่หน่อไม้พุ้นนะ พี่น้องเบิ่งนี่
เตรียม
พุ้นนะ เห็นบ่ค่ะ
ไป
ไปค่ะ พี่น้อง
ตกดีครับ ต้องหาเหลี่ยมนะครับ ถ้าว่าถึงเหลี่ยมกอต้องตกเข้ากลางกอครับ
แล้วพกบาทเดียวเลย ไม่สั่น ทิศทางเพิ่นก็เปลี่ยน สั่นทิศทางเพิ่นก็เปลี่ยนค่ะ เรามีอันนี้เนี่ยมันก็สบายแน่ขึ้น ต้องย่านน้ำหลาย
เดี๋ยว
เพิ่นเฮ็ดหมดละ
หนึ่ง สอง
จังเนาะ
สี่
สี่ค่ะ
ครับ นี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ นี่งาม
ค่ะ กอเดียวเนาะ นะ ไม่สนบ้านเอานะ
ไปครับ
ไปค่ะพี่น้อง เลาะต่อเนาะค่ะ นะ ในหัวดังเสียลงแบวให้ค่ะ นี่มันเลิกเนาะ หก แล้วก็เลยแบวให้หน่อไม้พุ่นค่ะ เห็นบ่พุ่นนะพี่น้อง ตั้งเท่าโลอยู่พุ่นค่ะ เธออันเอียงมานี่ นี่ อารัดเอา น่ะ เห็นบ่ เราหักหน่อไม้บ่ได้ ค่ะ พี่น้อง น่า
สอง
สองค่ะ หน่อใหญ่บ่เธอ เบิ่ง เขาสิก่อหน่อใหญ่ขึ้นค่ะ ให้เราเกาะก่อนเนาะค่ะ ได้บ่พี่น้อง ทั้งนอนทั้งนั่ง คือบ่เธอ โอ้ ได้บ่เธอค่ะ <laughs> สามแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่น้องอยู่ข้างทางนี่เด็ดเอากัน ค่ะ ไม่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อใหญ่ๆ ค่ะ ดำปึ๊ดเลย นี่ นะคะ พุ้นค่ะพี่น้อง หน่อใหญ่อยู่เด้อค่ะ พุ้นค่ะพี่น้องนะ ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ไปค่ะ
นี่พี่น้อง
ค่ะ พุ้นนะพี่น้อง จะนอนอ่อน เสียนเฮาดำเอาค่ะ มันเลิกแล้วมันหกเนาะเธอเนาะ
มันหกก็แบกให้มันเขา หน่องามอยู่
โอ้ สวยงามอยู่ บ้องเก่า นี่ค่ะ เติมกระสิพอละพุ่นนะคะ ออกมาแล้วเนาะค่ะ มาเอาอยู่นี่เติมอีกค่ะ ได้กระซองกระสอบเลยเนาะค่ะ มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิมและก็นายหัวดำนำเด้อค่ะ มื้อนี้ก็พามาเอาหน่อไม้เนาะค่ะ ก่อนจะหมดฤดูกาลเพิ่นค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ไผ่ป่านี่เพิ่นจะหมดช่วงแล้วก็ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ